สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ พี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามากดติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาแชร์นะคะ แสนอร่อยนะคะ คนไหนที่ชอบกินน้ำพริกกากหมูค่ะแฟนคลับวันนี้นะคะ พี่กุ้งก็มาแชร์นะคะ ในการที่พี่กุ้งจะรับประทานอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่ดีเราควรจะมาแชร์ซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมา บอกวิธีนะคะ ในการทำน้ำพริกกากหมูแบบง่ายๆนะคะทำกินเองที่บ้านนะคะ หรือเราไม่มีเวลาทำเราก็มาสั่งน้ำพริกกากหมูได้นะคะ ตาม Facebook เลยนะคะ แฟนคลับเขาทำแบบไทยๆแบบบ้านๆเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่กุ้งก็ มาให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นน้ำพริกกากหมูนะคะ ไร้มันนะคะ นี่ค่ะ แฟนคลับเดี๋ยวพี่กุ้ง หยิบให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ กรอบนะคะ แฟนคลับเดี๋ยวพี่กุ้งจะมาลองรับประทานให้แฟนคลับที่น่ารักได้ดูเสียงว่ากรุบกริบนะคะ กรอบแค่ไหนนะคะ แกะถุงออกเลยนะคะ แฟนคลับนะ แล้วเราก็จะรู้รสชาติของเขาว่าเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ หอมด้วยสมุนไพรหลากหลายก็จะมีกระเทียมนะคะจะมีกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แฟนคลับเป็นสมุนไพรไทยบ้านเรานะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะลองชิมให้แฟนคลับได้ยินเสียงว่ากรุบกริบกรอบแค่ไหนนะคะ กรอบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้ยินไหมคะ แฟนคลับ นะคะไร้มันนะคะ คนไหนมีความดันสูงหรือมีไขมันกินได้นะคะ แฟนคลับเพราะว่าเขารีดไขมันออกไปหมดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แฟนคลับน้ำลายไหลเลยนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ น้ำพริกกากหมูเนี่ยเขาจะมีรสชาติ เผ็ดหวานนะคะ แล้วก็ กลมกล่อมนะคะ แฟนคลับนี่เป็นถุงแบบนี้นะคะ นี่พี่กุ้งสั่งมา10ถุงนะจ๊ะอยู่ใน Facebook ที่น้องเขา ขายนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ พี่กุ้งก็เลยสั่งมา10ถุงเลยนะคะ ส่วนหนึ่งพี่กุ้งจะเอาไปทำบุญด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญนะคะ ส่วนในจานนี้พี่กุ้งก็จะมารับประทานนะคะ ตอนนี้หุงข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นนี้ทานข้าวด้วยน้ำพริกกากหมู ลดน้ำหนักค่ะแฟนคลับ กิ้วกิ้ว <laughs> นะคะ ก็คือขำๆหน่อยนะคะ แฟนคลับ นี่เรากินพอประมาณนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็จะมานะคะ บอกสูตรว่า วิธีการทำน้ำพริกกากหมูแบบง่ายๆนะคะ แฟนคลับนะเราก็ไปซื้อหมู3ชั้นนะคะ ซื้อมาเลยนะคะ แฟนคลับเราเอามาต้มก่อนนะคะ แฟนคลับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นมาต้มเลยนะคะ จากนั้นมาเราก็ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็ ลงกระทะเลยนะคะโดยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะเพราะว่าจริงๆในหมูสามชั้นเขามีน้ำมันในตัวของเขาที่บริสุทธิ์มากเลยนะคะ เพื่อเราจะมาทำเป็นน้ำพริกกากหมู นะคะกรุบกรอบหอมเครื่องเจียวนะคะ นี่แหละค่ะ ไม่ยากนะคะจากนั้นมาเราก็ คนเนื้อหมูในกระทะเลยนะคะจนน้ำมันออกมาจากหมูสามชั้นได้เลยนะคะ จากนั้นมาเราก็ค่อยๆตักนะคะน้ำมันในหมูสามชั้นออกมาพักไว้ในหม้อนะคะแฟนคลับอันนี้คือมาบอกวิธีนะคะแต่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้ทำให้กับแฟนคลับได้ดูนะคะ แต่ก็ทำไม่ยากนะคะทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะคะ เราก็หั่นหมูเป็นแบบนี้นะคะแฟนคลับนะคะเอาไปทอดเพื่อรีดน้ำมันก่อนนะคะจากนั้นมาเราก็พักไว้นะคะ แล้วต่อไปเราก็เอาน้ำมันหมูที่ออกจากหมูสามชั้นนี่แหละค่ะเราก็มาทำเครื่องสมุนไพรก็คือเตรียม มีนะคะหนึ่งก็คือจะมีหอมแดงนะคะ หอมแดงนี่ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะแฟนคลับใสมากอร่อยมากนะคะ หอมแดงเราก็เอามาเจียวกับน้ำมันหมูที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จนกว่าคั่วให้เขาเหลืองเลยนะคะหอมเลยนะคะเราก็ตักช้อนพักไว้นะคะจากนั้นมานะคะเราก็มาเอากระเทียมนะคะนี่เขาจะมีกระเทียมนะคะเอากระเทียมมาคั่วกับน้ำมันหมูนะคะที่เป็นกากหมูนี่แหละค่ะ จะได้ความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เจียวให้เหลืองเลยนะคะมีกลิ่นหอมนะคะจากนั้นเราก็พักไว้นะคะจากนั้นมาเราก็เตรียมนะคะใบมะกรูดนี่แหละค่ะนี่ใบมะกรูดนะคะกรอบนะคะแฟนคลับใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ลงไปทอดกับน้ำมัน ที่เราคั่วกับหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยสุดยอดเคล็ดลับเลยนะคะก็คือเราก็เตรียมสมุนไพรสามเกลอไว้เลยนะคะแฟนคลับ นะคะจากนั้นมาเราก็มาปรุงนะคะมาปรุงเนี่ยก็คือไม่ยากค่ะแฟนคลับตามใจฉันเลยนะคะคนไหนชอบจัดจ้านหรือเป็นรสจืดหวานมันแบบไหน ทำตามใจนะคะพี่กุ้งก็จะมาบอกสูตรว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะพอเราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมลงในหม้อเลยนะคะก็คือเราก็ เอาน้ำตาลนะคะประมาณสัก3ช้อนก็ได้นะคะแฟนคลับเรากะพอประมาณน้ำตาล3ช้อนเกลือสัก1เกลือสักครึ่งช้อนหน่อยนะคะแฟนคลับแล้วก็ตามด้วย ผงชูรสหน่อยนะคะนี่คืออร่อยมากเลยนะคะแล้วก็ผงนัวหน่อยนะคะพวกขนอนะคะ แล้วเราก็เอามาคลุกกันก่อนเลยนะคะแฟนคลับ นี่นะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะว่ารสจัดจ้านไหมนะคะ แล้วก็เราก็เอาหมูอ่ะส่วนหนึ่งนะคะ หมูที่เรา กากหมูที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วอบกรอบนะคะ เราก็ลงเลยนะคะกับสมุนไพรนะคะ พร้อมสมุนไพรที่เราทอดไว้แล้วนะคะ ก็คือจะมีหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็มีใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะแล้วก็จะดีเลิศแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะใส่มะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะ ก็จะได้รสชาติที่แสนอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แฟนคลับทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนพี่กุ้งมีโอกาสก็จะทำให้กับแฟนคลับที่น่ารักได้ดูแต่วันนี้นะคะ พี่กุ้งก็ได้มาอุดหนุนน้องนะคะ น้องคนนี้เขาเป็นคนขยันนะคะ แฟนคลับพี่กุ้งดูใน Facebook แล้วเขาก็ลงในการขายน้ำพริกกากหมูนะคะ เป็นคนที่ขยันอดทนนะคะ แล้วก็เลยอุดหนุนนะคะ แฟนคลับคนไหนอยากจะเข้าไป สั่งเบอร์น้องนะคะ สั่งได้นะคะ แฟนคลับนะแล้วก็ ถามเรื่องราคาก็ได้นะคะเขาก็อาจจะมีส่วนลดได้นะคะ แฟนคลับคนไหนอยากจะลองมารับประทานดูนะคะ ถ้าไม่อยากทำก็สั่งมาทานได้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ แฟนคลับนะ นี่นะคะ พี่กุ้งก็ มารีวิวนะคะ แชร์นะคะ แสนอร่อยเลยนะคะ ก็คือนี่น้ำพริกก็จะมีเบอร์โทรนะคะ ก็คือโทรไปได้นะคะ 095-494-7754 นะคะ แฟนคลับเข้าไปทักทายน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ พี่กุ้งก็จะเทให้แฟนคลับได้ดูนะคะ นี่ ดูสิคะนี่แพ็คกิ้งถุงอย่างดีเลยนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้พี่กุ้งก็จะทาน น้ำพริกกากหมูนะคะ ที่น้องเขา ทำด้วยใจนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ หมดเนี่ยค่ะ โอ้โหดูสิคะแฟนคลับ หมดถุงเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กรอบค่ะแฟนคลับ นี่เดี๋ยวพี่กุ้งทานให้ดูนะคะ แสนอร่อยมากเลยนะคะ กรอบนะคะ นุ่มกรอบ กรุบกริบเลยนะคะ ดูสิคะ ไม่อ้วนเอาเท่าไรนะคะ แฟนคลับนะ นี่เขารีดน้ำมันเรียบร้อยนะคะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ย ไม่มีความมันแต่มีแต่ความกรอบหอม พร้อมด้วยสมุนไพรนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะนี่พี่กุ้งชอบใบมะกรูดนะคะ กรอบนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งทาน ดูสิคะ ได้รสชาติอรรถรสมากนะคะ สั่งได้นะคะแฟนคลับนะ ถ้าใครสนใจช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะ น้ำพริกกากหมูนะคะ ติดต่อพี่กุ้งบอกเบอร์มือถือไปแล้วนะคะ ของน้องเขานะคะ พี่กุ้งก็สั่งเขาในทาง Facebook ละค่ะ ก็มีแต่ของดีๆนะคะ ที่เขาเสนอขายเนาะ พี่กุ้งก็เลยมารีวิวนะคะ ให้น้องเขาด้วยนะคะ ให้เขาได้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะคะ และพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณน้ำพริกกากหมูนะคะ ที่จัดสรรให้เรียบร้อยและแสนอร่อยนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็บอกสูตรง่ายๆนะคะ ในการทำน้ำพริกกากหมูไม่ยากเลยนะคะทำง่ายๆแบบนี้นะคะ แสนอร่อยนะคะ รสเขาจะมีกัดจัดจ้านหน่อยนะคะ มีความเผ็ดหวานมันกรอบอยู่ในตัวเองเลยนะคะ ในตัวของเขาเลย กรอบอร่อย นี่ค่ะ มีพริกมีพริกขั่วด้วยนะคะ แฟนคลับอย่าลืมนะ พริกขั่วเนี่ย เอาไปคั่วได้นะคะ เราซื้อพริกแห้งมาแล้วมาคั่วนะคะ แล้วมาตำๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ลืมบอกไปว่ามีพริกขั่วด้วยนะคะ แฟนคลับ <coughs> อร่อย จัดจ้าน ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ สั่งได้นะจ๊ะ น้ำพริกกากหมูพี่กุ้งการันตีว่าเจ้านี้อร่อยสะอาดนะคะ ถูกหลักอนามัยแล้วก็กินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะเขารีดไขมันออกหมดแล้วนะคะ สมุนไพรเขาไม่ยากนะคะ จะมีพริกขั่วนะคะ พริกเนี่ยถ้าเราไปซื้อพริกในตลาดแล้วก็เอาพริกแห้งมาแล้วก็มาคั่วให้หอมกรอบแล้วก็เอามาตำนะคะ ยิ่งอร่อยมากเลยนะคะ จากนั้นมาเราก็ มาใช้พวกใบมะกรูดนะคะ ใส่เยอะอร่อยมากเลยนะคะ อบกรอบทานด้วยสมุนไพร ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีหัวหอมแดงนะคะ นี่พี่กุ้งเห็นอยู่นะ มีหอมหัวหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เราเอามาคั่วกับน้ำมันที่เรารีดกากน้ำมันแล้วนะคะ มันจะมีความหอมในตัวของเขาเองเลยนะจ๊ะ แสนอร่อยกินพร้อมกับส้มตำได้อร่อยเลยนะจ๊ะ ถ้าทำกินเองที่บ้านก็ดีนะจ๊ะ ถ้าเราไม่มีโอกาสก็สั่งน้ำพริกกากหมูได้นะคะ เบอร์โทรเนี่ยค่ะ ชัดเจนนะคะ แฟนคลับ อุดหนุนของน้องเขาหน่อยนะคะ น้องคนขยันนะคะ เราคนไทยช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งกันและกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย อร่อย